และนี้ก็กลายเป็นวิธีที่ตี๋ใหญ่นำมาใช้ประยุกต์ใช้ในการหลบหนีตำรวจอีกวิธีหนึ่ง มีเรื่องเล่ากันว่าตี๋ใหญ่สามารถเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆโดยหลบไปซ่อนอยู่ใต้น้ำนานนับหลายๆชั่วโมงแบบว่าขนาดปลายังอายก็ว่าได้ด้านนิสัยตี๋ใหญ่เป็นเด็กเรียบร้อยขี้อายและที่เหลือเชื่อก็คือเขาเป็นเด็กขี้อายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับใครนอกจากนี้ก็มีนิสัยไม่ชอบคบเพื่อนในวัยเดียวกันทำให้มักถูกเพื่อนๆวัยเดียวกันกลั่นแกล้งรังแกอยู่เสมอๆจวบย่านสู่วัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์เพราะช่วยพ่อทำไร่ทำสวนจากเด็กกระเปียบตี๋ใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นหนุ่มร่างกายสูงใหญ่ทะมัดทะแม่งเต็มไปด้วยมัดกล้ามแม้หน้าตาเขาไม่หล่อจัดจ้านแต่เขามีวง หน้าขาวสะอาดผมยาวประบ่าแบบอาติออนนอกจากนี้ต่อหน้าสาวๆเขามักมีคำพูดคำจาวิธีจีบหญิงจนเพศตรงข้ามหลงไหลเขาไม่ยากและด้วยความเป็นวัยหนุ่มเขาคงเบื่อบ้านนอกผสมกับเรื่องราวที่ได้ยินจากคนที่เคยไปกรุงเทพว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองแห่งสีสันสันสินใสที่นั้นสนุกสนานไม่รู้เบื่อหากได้เหยียบย่ำสัมผัสเป็นทันต้องลืมบ้านเก่าตี๋ใหญ่วัยหนุ่มเริ่มสนใจกรุงเทพจนอยากจะคิดออกจากบ้านนอกเข้าเมืองหลวงสักครั้งพอดีเวลานั้นเป็นดูแตงโมประกอบกับตี๋ใหญ่ได้ความคิดพัฒนากิจการการเกษตรของครอบครัวเพราะของเดิมมันไม่พอกินเลยปรึกษากับบิด หาเขาบอกว่าเขาจะไปรับจ้างขนแตงโมลงเมือไปส่งที่กรุงเทพอันเป็นตลาดกลางซึ่งให้ราคาแตงโมดีสามารถช่วยซึ่งจะเพิ่มรายได้แก่ครอบครัวมากตอนแรกความคิดนี้ถูกคัดค้านจากพ่อเพราะเป็นห่วงที่ลูกจะทำกิจการดังกล่าวเพราะแต่เล็กจนโตตี๋ใหญ่ไม่เคยพลัดพรากออกจากบ้านมาก่อนทำให้ตี๋ใหญ่ต้องพยายามใช้เหตุผลข้ออ้างอิงต่างๆนานาจนกระทั่งพ่อแม่ทั้งสองจำใจอนุญาตใครจะไปรู้ว่าการจากไปของตี๋ใหญ่ครั้งนั้นจะเป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เขาเป็นจอมโจร
มันก็อยากมีความฝันเหมือนใครเขาเหมือนกัน มีสิทธิ์ที่จะฝันให้มันสวยงาม ใครก็อยากให้ฝันเป็นจริงเขาสักวัน คงสักวัน ยังมีสิทธิ์ที่จะฝันทุกลมหายใจ อาจจะดูเลือนลางในความฝันสีดำ สิ่งที่อยากจะทำคือการได้รักเธอ ได้อยู่เคียงข้างเธอ